เนี่ย อืม อืม ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจ โอ้ยขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อพี่น้องเลย ขออนุญาตบัตรครับโอ้ยปวดขา เสือมันต้องขอมานอนในจังไปทางไหนบ้างเนาะ เสือไปทางไหนเนาะเสือนอน เอาอยู่นี่เลย ไม่ได้เสือ จะเข้ามาไหมมาเข้ามา เออ ไม่ให้ออกไปแล้วนะ ไม่เปิดประตูรับแล้วบัดเนี้ย เข้าไปนอน เออไปเอาเจ้าเสือเขามานอนพี่น้องเลย มันลงไปแล้วเจ้าเสือนอนเนาะ ว่าเอามานอนบ่ได้ดอก เดี๋ยว อีกแมวตัวหนึ่งตัวนั่นสิมากัดเอา เขาอยู่ข้างนอกโดนบ่ได้เดี๋ยวแมวอีกตัวอื่นมากัดเขา ว่ามันมีแมวจรมา หลายตัวอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาไว้ทางพี่ สร้างไม่ใช่นะวันนี้สร้าง สร้างอยู่ไหน สร้างไม่ใช่เนาะ สร้างไปไหนแล้วช้าง หาสั่งข้าวกันนะพี่น้องเลย สิมาตั้งทางพี้ โอ้ยเจ็บหัวเข่าเด้พี่น้อง เจ็บหัวเข่าค่ะ ย่างเบิดมื้อเข่าบวมเบิดแล้ว ย่างเบิดมื้อเบิดวันเข่าบวมเบิดแล้ว อยากนอนบัดนี้ ขอบคุณสองล้านหัวใจเด้อพี่น้อง เรียนนั่น หันมาทางพี่กันบัดทีนี้สิได้เวลานอนแล้วพี่น้อง อยากนอนอยากนอนเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็อยากนอน หันพี่น้องมาไว้ทางพี่แล้วเด้อบัดนี้ หันพี่น้องมาไว้ทางต้นไม้ต้นไหลไว้แล้ว บัดนี้ ขออนุญาตปิดเสียงก่อนเด้อ